โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปดูตู้สุ่ม diamond ใหม่นะครับผมก็ก่อนจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะก็อันนี้ผมก็ได้อยู่ในเซิร์ฟเวียดนามนะถ้าใครอยากเข้าเซิร์ฟเวียดนามแบบผมได้ก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้บนขวาบนนะใช่ไหมใช่บนขวาหรือซ้ายวะน่าจะขวาบนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวียดนามเขาก็ได้เอาตู้สุ่ม diamond เข้ามาใหม่แล้วนะครับเป็น Stargazer นะก็อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแยกได้เป็นสี่ชิ้นนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อนะครับนี่มันอ่าเซตนี้จะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ผมให้ดูผู้หญิงก่อนนะตอนนี้เขาเอาผู้หญิงเข้ามาก่อนนะทุกคนนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับผมก็ออกแนวเหมือนแบบ ยังไงอะ ผมพูดไม่ถูกว่ะเนี่ยเป็นแบบนี้ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็นกางเกงนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนช้าๆนะให้ทุกคนดู นี่กางเกง อันนี้เป็นรองเท้านะครับนี่รองเท้าอันนี้เป็นหมวกนะครับผมก็ จะเหมือนเป็นดาวไหมทุกคนน่าจะใช่นะเป็นเหมือนดาวนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดผู้ชายนะน่าจะมาต่อจากอ่าน่าจะมาต่อจากชุดผู้หญิงอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตผู้ชายนะครับผมก็น่าจะมาต่อจากผู้หญิงนะครับก็จะแยกได้เป็นสี่ส่วนเหมือนกันเลยนะครับภาพก็อาจจะไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะครับผมผมเอามาชัดได้แค่นี้นะจะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมแยกได้เป็นสี่ส่วนเหมือนกันนะก็จะเป็นหมวก เสื้อ กางเกงแล้วก็รองเท้าคล้ายๆกันเลยนะครับนี่นะก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนกันเลยนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะครับผมนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับต่อไปก็อันนี้เป็นกางเกงนะครับก็เป็นกางเกงสีขาวเลยนะนี่ก็แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวกอันนี้ก็หมวกก็จะเหมือนเป็นเอ่อเสี้ยวพระจันทร์ด้วยนะครับผมติดอยู่ตรงหมวกนะ ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมทั้งเซตนี่ก็เป็นเซตที่สวยมากๆเลยนะครับผม นี่นะ ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าเป็นตู้สุ่ม diamond ใหม่ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรอีกก็ติดตามชมนะครับผม